โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้วันจันทร์นะครับ เข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็มาเล่นกันอีกเช่นเคยเนาะ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าสัปดาห์นี้จะสุ่มได้เซตอะไรมาเล่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรารับรางวัลแชมเปี้ยนลีกกันก่อนนะฮะ เพิ่งรีตั้งแต่เมื่อวาน อันนี้ผมก็รออยู่เนาะว่าเมื่อไหร่อ่า Grand Champion League ซีซั่นนี้จะมาฮะ ก็ ก็ต้องรอต่อไป โอเค พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไป อ่า ที่ arena นั้นนะฮะ arena เก้าใช่ปะโอเคใช่นะฮะ arena เก้า มาเริ่มมานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสัปดาห์นี้จะสุ่มได้เซตอะไรนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่วิ่งไปเนาะ ก็จะเป็น อ่าคุกกี้ชูครีมกับคุกกี้ดีเจนะครับ ที่วิ่งไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาสุ่มใหม่นะครับว่าจะได้เซตอะไรนะฮะ โอเคนะครับ ถอยหลังนะฮะสาม สอง หนึ่ง อ่ะ มาแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ได้คุกกี้ อ่า มัทฉะใช่ปะเดี๋ยวผมขอดูชื่อก่อนนะฮะ คุกกี้รสมัทฉะนะครับ โอเค อันนี้เป็นคุกกี้ชีสเค้กนะครับ สุ่มได้ผัดที่สองนะครับส่วนตัวสัตว์เลี้ยงหรือเพชรนะฮะที่สุ่มได้นะครับ ก็จะเป็นเยลลี่เพชรนะครับ เป็นเพชรสัตว์เลี้ยงของคุกกี้ดีเจนะครับ ส่วนสมบัติที่สุ่มได้นะครับ ก็จะมีปะการังมุกน้ำแข็งนะครับ จรวดแครอทแล้วก็บูมแมลงนะครับ สามชิ้นนี้นะครับ อ่ะ พร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลยครับสำหรับ Random Set นะฮะ โอเค bonus time ฮะ โอเค part ที่สองนะฮะสำหรับ <coughs> คุกกี้ชีสเค้กนะฮะ ก็เป็นคุกกี้อ่าเก็บเงินนะเนาะนะครับสำหรับคุกกี้ตัวนี้ โอเค ก็จบแล้วนะครับ ก็ได้ไป ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับ แต่ถ้าดูเงินนะ อันนี้รวมโบนัสก็จะเป็น ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่ะก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับช่วง แรนดอมเซ็ท นะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ